เรนนี่บั้งไฟพญานาคเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับออกพรรษาหรือไม่ครับ
เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับการออกพรรษาค่ะ
ยังไงครับเรน
อันนี้พูดในด้านความเชื่อของเรา
พูดของเรนเลย
นะคะ พูดในด้านความเชื่อของพุทธศาสนิกชน พูดในด้านความเชื่อของลูกหลานพญานาคนะคะ
ครับ
ทุกๆการออกพรรษาจะมีการถวายคบพระเพลิงแด่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพญานาคทุกๆพระองค์ที่ได้มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจำนวน3เดือน ละเว้นจากการทำผิดศีลทุกข้อแล้ว ถือศีลบำเพ็ญเพียรบารมีแล้ว จะถวายคบเพลิงแด่ พระพุทธเจ้านะคะ ที่ลงมาจากชั้นดาวดึงส์ที่ไปโปรดพระมารดาท่าน ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นจริง ถามว่าทุกๆปีเนี่ยก็จะมีญาติธรรมนะคะ และลูกหลานชาวพญานาคทุกท่านก็จะหลั่งไหลกันไปเฝ้ารอชมบั้งไฟพญานาค แต่สถานที่จะเห็นได้ชัดนะคะ จริงๆแล้วก็จะมีบ้านน้ำเป พลพิสัย นะคะ วัดบ้านที่บ้านม่วง ซึ่งเรนเนี่ยเคยไปที่บ้านม่วงที่นั่นขึ้น400ลูก
โอ้
ที่บ้านม่วงขึ้น400ลูก ที่พลพิสัยเคยขึ้นถึง5ลูก 500ลูก 800ลูกนะคะ ซึ่งเยอะมาก ดังนั้นเวลาขึ้นเนี่ยจะขึ้นแบบจากแม่น้ำขึ้นมาปุ๊บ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 แบบนี้เลย นะคะ ดังนั้นเวลาที่จะขึ้นเนี่ยจะขึ้นตั้งแต่ 6:30 นจนถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มล่ำไป แต่เราจะเห็นชัดเจนคือลูกแรกเกิดขึ้น 6:30 นแน่นอน
อืม
แต่ผมเห็นขึ้นเวลา 6:30 นจริงนะอันนี้ประมาณ 6 โมงเริ่มค่ำๆเนี่ยมาแล้วปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะไปอีกไหม ใจผมไม่ไหวจริงครับหมายถึงว่าสู้รถติดไม่ไหว <laughs> ยอมแพ้รถติดอ่ะ
เกือบไม่ได้ถ่ายศาลาแก้วกูก็บั้งไฟพญานาคนั่นแหละไปถึงเขาตีหนึ่งขวา
<laughs> เออ แต่ว่าศาลา ต้องยังขอบคุณพี่หยุยนะ
ใช่อุตส่าห์อยู่รอ
ศาลาแก้วกูยังอยู่รอถึงเที่ยงคืนน่ะ
เที่ยงคืนเออ
อย่างเมื่อกี้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังอาจารย์เรนจะบอกว่าพญานาคเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
เกี่ยวข้องกับการเข้าพรรษา
ค่ะ
แสดงว่าเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ยพระก็1ท่านก็เข้มงวด1กฎของการเข้าพรรษาเพราะว่า1เป็นช่วงฝนตกจะได้ไม่ออกไปเหยียบไร่นาของชาวบ้าน นะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติเข้มข้นด้วยทีนี้ นอกจากพระภิกษุแล้วพญานาคในความเชื่อของเรานะครับคุณผู้ชมพญานาคก็ปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่นเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
แต่ละเรนนี่พอรู้ไหมว่าแต่ละท่านเนี่ยอย่าง ที่เราเคยคุยกันเรื่องคอนเทนต์พญานาคหลาย EP นะครับพญานาคมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
มีหลายสีด้วย
ค่ะ
นิสัยใจคอก็แตกต่างกันไป
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรนนี่ค่อยๆไล่ในมุมมองของเรนที่พอนึกได้ก็ได้ครับว่าแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย นิสัยแบบนี้สีแบบนี้ท่านปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำแบบไหนเพราะว่าเหมือน ทำความดีในมุมมองของผมทำความดีในมุมมองพี่เจมส์ของทุกๆท่านเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ของพี่เจมส์อาจจะอยากแบบ เดินอย่างเงี้ยเดิน
พญานาคสี่ตระกูล ไม่ผมไม่ได้อยากเดินผมทดสอบกล้องแค่นั้นแหละเพราะว่าซื้อมาแล้วกลัวใช้ไม่เป็น
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวให้เขาทักก่อน
เอาผมจะ อ๋อเหรอโอเคได้ได้
ให้เขาทักก่อน เพิ่ง
ลืมไปผมไม่ชอบพูดหลอกลวง
เจนนี่ครับพญานาคมีสี่ตระกูลจริงๆใช่ไหมหรือว่ามีมากกว่านั้นที่เรนนี่เจอ
ตระกูลหลักๆมีทั้งหมด4ตระกูลอย่างที่พวกเราได้ทราบกัน
ครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าพญานาคเนี่ยมีมากกว่า4สี
อ๋อ
นะคะ ตระกูลหลักๆก็มีตระกูลวิรูปักษ์นะคะก็คือเป็นสีทอง นะคะแล้วก็ตระกูลสีเขียวของพ่อปู่ศรีสุโธ
ครับ
ตระกูลสีขาวของพ่อปู่พญาเพชรภักดิ์นคราชก็คือเป็นสีรุ้ง
ครับ
ตระกูลสีดำเป็นตระกูลของสายปู่มุจลินพญาพุทธชงหรือพญานันตนคราชนะคะท่านก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ก็จะมีตระกูลแยกออกไปมีสีชมพูด้วยของแม่ย่าเกศมณีนคราชนะคะ
แม่ย่าเกศมณีนาคราช
ใช่ก็จะเป็นมเหสี
พบเจอท่านได้ที่ไหนครับ
ที่ถ้ำดินเพียงค่ะท่านจะเป็นกายสีชมพู
โอ้
แล้วก็จะมีตระกูลสีแดง มีตระกูลสีน้ำเงินมีตระกูลสีน้ำตาล
สีแดงเป็นใครครับ
สีแดงอันนี้เรนไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าอันนี้เรนจำชื่อไม่ได้จริงๆ
ครับ
อาจจะ วางหลักๆมีสี่ตระกูลหลักใช่ไหมครับแต่ว่าจะมีสีแยกย่อยอาจจะมีอยู่แบบมากกว่านั้นเยอะ
ตระกูลหลักค่ะแต่ ถูกต้องค่ะก็เหมือนเป็นลูกผสมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนท่านแบบ
อ๋อ
พ่อเป็นสีทองแม่สีเขียวอะไรเงี้ย
โอ้เป็น วันนี้
อ๋อ
นี่คือพูดหลักธรรมชาติเลยนะเพราะปกติสายพันธุ์มนุษย์เราเนี่ย คนไทยก็ยังมีหลายเชื้อชาติเลยผสมกันไปไฟกันไปไฟกันมาเนาะ
อืม
แล้วสี่ตระกูลหลักๆเนี่ย เข้าพรรษาทีแต่ละท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างไรครับเรน
ท่านก็จะปฏิบัติชอบโดยการอดอาหาร นะคะอยู่ในถ้ำ นั่งกรรมฐานถือศีลบำเพ็ญเพียรบารมีปิดวาจาไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดเป็นเวลา3 เดือน
เรียนรู้ได้ไงอ่ะ
ครูบาอาจารย์บอกมาค่ะ
โอ้ แล้ว เป็นไปได้ใช่ไหมที่เกิดคุณผู้ชมจำได้เราเคยคุยกันเรื่องพญานาคเนี่ยว่าถ้าเราไปขอช่วงเข้าพรรษาเนี่ยส่วนใหญ่พ่อปู่อาจจะ ท่านก็ อาจจะได้ขอสิ่งที่ขออาจจะนานหน่อยช้าหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วอย่างท่านไปรวมอ่ะท่านจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะอยากรู้อ่ะ
ท่านก็จะมีเวียงวังของท่าน
สมมติ ที่เชียงรายที่เราไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านที่อยู่ใต้โบสถ์ที่เรนนี่บอก
ค่ะ
ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านอยู่ที่ไหนวัดป่าหมากนอ
ที่วัดป่าหมากหนอนด้านล่างอะค่ะจะเป็นเมืองเป็นวังบาดาลอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเป็นเวียงวังของท่านอยู่แล้วดังนั้นแต่ละท่านเนี่ย พญานาคแต่ละองค์เนี่ยท่านก็จะมีที่จำศีลต่างกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดท่านก็จะมีวิมานอยู่ของท่านมีเวียงวังอยู่ของท่านหรือมีถ้ำของท่านอยู่แล้วค่ะ
เอาตอนนี้นะครับคุณผู้ชมตามที่เราไปสังเกตหรือไปถ่าย EP ต่างๆเนี่ย คือเราไปที่ไหนที่มีพญานาคอ่ะที่นั่นมีแน่ๆประมาณนั้นเราเจอแน่ๆท่านก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถไปหาได้ตามที่ท่านค้นคว้าได้
ค่ะ
เนาะ แต่ทีนี้ครับ คือแล้วการที่ เข้าพรรษาปุ๊บท่านปฏิบัติธรรม ท่านไปถือศีลภาวนาถูกไหมครับอดอาหารปิดวาจาออกมาพลังงานท่านเป็นไงครับ
ค่ะ ก็ในเมื่อร่างกายไม่ได้ถูกการเคลื่อนไหวท่านก็จะมีพลังงานเป็นธาตุพิษของท่านคือบั้งไฟเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
และท่านก็จะมีแบบเหมือนมีจิตที่เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วดังนั้นในจุดตรงเนี้ยเวลาที่ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกหลานของท่านขอพร ท่านก็จะให้สำเร็จผลดังปรารถนาค่ะ
อืม
ออกพรรษาแสดงว่าไปขอพ่อปู่พญานาคหรือที่ไหนที่เป็นพญานาคสายพญานาคนี่ดี
ดีมากค่ะ
ขอยังไงเรน มี
ก็ตั้งจิตอธิ
เทคนิคไหม
ษฐานถึงท่านเลยอย่างใครที่เป็นลูกหลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็ไปกราบท่านได้ที่ เวียงวังที่ป่าคำชะโนดนะคะ
ครับ
เราควรออกเอ่ยวาจาไหมหรือว่าให้ นึกเอาในใจนึกเอาในจิตหรือว่าพูดดีกว่า
เปล่งเสียงไหม
จริงๆ
พูดเบาๆพูดแบบให้ท่านได้แบบออกจากปากเราอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ว หลายๆท่านนะคะจะชอบเปล่งเสียงแต่จริงๆแล้วพ่อปู่ท่านอ่ะก็ นึกในใจได้ พูดจากในใจอธิษฐานถึงท่านคำว่าอธิษฐานคือการพูดโดยไม่ใช้เสียง
อ๋อ
โดยการใช้จิตในการอธิษฐานแทน
อืม
นะคะ
เราขอได้หลายข้อไหมหรือว่าควรเลือกข้อใดข้อหนึ่งแล้วท่านจะมองว่าเราโลภ โหขอโอ้โหไม่มีเลยเราจะขอเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ต้อง ถ้าพี่ขอหลายข้อถ้าไม่ต้องท่านหรอกผมก็มองว่าพี่โลภ
อันนี้ถามเผื่อท่านผู้ชม
อ๋อตามเพื่อนคุณผู้ชม
ผมปกติผมไม่ได้ขอพวกนี้ ว่าอย่างนี้มันแบบคนแบบไหน
ขอข้อเดียวชัดๆไปเลยไหมหรือ
อ่า
เหมือนไปเขาคิชฌกูฏที่บอกว่าขอข้อเดียวทุก
ใช่อ่ะ
ถ้าขอข้อเดียวจะได้แบบเต็มๆเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่า
โอ
ถ้าขอหลายๆข้อมันจะเป็นการหว่านหินหว่านหญ้าว่าจะได้ข้อไหนก็ได้ข้อหนึ่ง
้
อื
แต่ถ้าขอข้อเดียวชัดๆท่านก็ให้เต็มๆเลยจบ
ม
แล้วอย่างมีคนถามในนี้ถามว่าที่วัดหินหมากเป้งเรนนี่เห็นพญานาคไหมครับ
ที่วัดหินหมากเป้และนี่เห็นพญานาคค่ะ
มีบั้งไฟพญานาคขึ้นไหมครับแถววัดอินทร์
มีหนึ่งลูกค่ะ
อ๋อ
น้องเป็นคนถ่ายได้ ขึ้นตอนประมาณ6 โมงกว่าเพราะว่าเรนนี่ไปปฏิบัติธรรมอยู่เลยไปทำวัดเย็นแต่น้องจะนั่งเฝ้าถ่ายอย่างเงี้ยค่ะยืนถ่ายแบบ
อ๋อไม่ได้ดูอ๋อ ไปแล้วไม่ปฏิบัติธรรมกับเขาแล้วครับ
ตั้ง
แหมเขาก็อยากดูบ้างคนเราก็เลือกได้ใช่ไหม
ไม่ผมถามผมไม่ได้ตำหนิเขาผมถาม
ทำไมผมฟังเหมือนพี่ตำหนิเขาเลยวะ <laughs> อ๋อหูพี่ไม่ดีเองครับต้า เอาละครับคุณผู้ชมแล้วทีนี้นอกจากเรื่องของบั้งไฟพญานาคล่ะผมมีคำถามเพราะอะไรครับผมไปที่จังหวัดเลย ถ้ำโพธิสัตว์คุณผู้ชมเสิร์ชได้เลยถ้ำโพธิสัตว์ที่จังหวัดเลยอ่ะวัดถ้ำโพธิสัตว์ที่เนี่ย มี3 ปีที่ผ่านมามีน้ำอ่ะ น้ำผุดขึ้นมา
อันนั้นธรรมชาติเลยใช่ไหมไม่ได้สร้างใช่ไหม
เป็นน้ำผุดออกมาเป็นสไลเดอร์เลยอ่ะเหมือนสวนสยามอ่ะ
โอ้
นึกถึงสภาพ
ผมเห็นแล้วอลังการไม่หรอกถ้าพี่เปิดคลิปให้ท่านผู้ชมดูเขาก็เห็นไม่ชัดเพราะฉะนั้นมันอธิบายให้ไปจินตนาการดีกว่า เดี๋ยวภาพของเดี๋ยวของก็เสียหมด
ขอบคุณมากพี่เจมส์
เรนนี่เห็นแล้วเรนนี่เห็นแล้ว
<laughs> โอเค คือคุณผู้ชมครับไหลมาเป็นแบบว่า นึกถึงสภาพบันไดขึ้นวัดเป็นบันไดแบบชันไม่มากอ่ะ
อืม
สั้นๆแต่ว่าเป็นทาง ตัวขั้นอ่ะยาวความสูงอ่ะเตี้ยๆแล้วก็ลากไปคือเหมือนทำพร้อมให้รอสไลเดอร์เลยอ่ะ
ครับ อืม
แต่ที่ไหนได้น้ำเพิ่งมาประมาณ3 ปีนี้แล้วน้ำผุดออกมาจากข้างพระประธานออกมาจากถ้ำรูฟูฟูแล้วน้ำใสเย็น อย่างเงี้ย
อืม
เกี่ยวกับพญานาคไหมเรน
เกี่ยวสิคะ
อย่างนี้ก็มี
แต่ถ้ามันเป็นถ้ำฤาษีไม่ใช่เหรอ
นี่พี่ไม่รู้นะพี่อยากไปส่องเหมือนกัน เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับพญานาคเหมือนกันเหรอ
เกี่ยวคือเรนจะบอกว่าการเข้าพรรษาแล้วการออกพรรษาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวแค่พญานาคนะคะ แต่เกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านด้วยทั้งพ่อปู่ฤาษีท่านด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ที่ท่านต้องถือกรรมฐาน
อ้าวอย่างนั้น ไม่ใช่แค่ส่องพญานาควันออกพรรษาแล้วคุณผู้ชมส่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันมีท่านไหนบ้างที่เวลาเข้าพรรษาท่านก็ถือศีลปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ
ทุกองค์ค่ะ
พญาครุฑ
ทุกองค์ หมดเลย
โอ้ทุกองค์ให้ความสำคัญ
ใช่ทุกองค์ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษาทั้งหมด
แล้วอย่างเรียนพอรู้ไหมอย่างพญาครุฑอย่างเงี้ยเราทำยังไงอะพญาครุฑท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงอะ
พญาครุฑท่านจะชอบอยู่บนเทือกเขาสูงใหญ่และท่านมีวิมานของท่านอยู่แล้วดังนั้นท่านก็จะกรรมฐานเช่นเดียวกันไม่ต่างกับท่านพญานาคค่ะ
แต่ท่านไม่ค่อย PR ตัวเองนะ
พญาครุฑท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ชอบสันโดษท่านจะไม่ได้มี
พูดเล่นทีเดียวงานงอก
ไม่คนรู้น้อยไง
พรรคพวกพ้อง
ท่านอยู่เงียบๆเงียบๆ
เรื่องของ
ท่านจะไม่มีพรรคพวกพ้องอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ผมนึกออกอย่างนี้คุณผู้ชมอย่าลืมว่า ถ้าตำนานของพญาครุฑพญานาคเนี่ยพญาครุฑแม่ท่านอธิษฐานจิตขอแค่ ออกมาแค่องค์เดียวหนึ่งเดียว แต่ว่าชนะทุกทั้งหมดของอีกแม่หนึ่งพญานาคเลยมีเยอะมากเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยแต่พญาครุฑขอแค่องค์เดียวท่านเลย เหมือน คนทำข่าวเยอะๆคนพูดเยอะๆก็จะคนก็จะเห็นเยอะมากกว่าจำนวนที่เยอะกว่าเป็นไปได้ที่เราจะเห็นบารมีของพญานาคเยอะกว่าพญาครุฑ
ใช่ค่ะไม่แปลกค่ะ
แล้วปู่ฤาษีล่ะ
พ่อปู่ฤาษีท่านก็ถือกรรมฐานเช่นเดียวกันปฏิบัติจำศีลเหมือนกันค่ะ
แล้วอย่างมีคนถามท้าวเวสนะครับ ท้าวเวสก็ท่านก็ปฏิบัติธรรมไหมครับ
ทุกท่านทุกๆพระองค์ปฏิบัติธรรมหมดเลยค่ะ
โอ้
เป็นช่วงหยุดพักผ่อน
แล้วอย่างพญาครุฑท่านออกมาเรนนี่รู้ไหมว่าออกพรรษาที่ท่านมีบารมีอะไรบ้างที่เราเห็นชัดๆอย่างเงี้ย
ท่านจะมีบารมีของอำนาจ พลังบารมีในช่วงนี้ ดังนั้นก็จะส่งผลถึง เรื่องของตำแหน่งคนที่จะมีตำแหน่งเป็นหน่วยราชการ
โอ้ย
ในบ้านเมืองอะไรเงี้ย
ท่านมาออกมาปุ๊บ
โอ้แสดงว่าเราต้องไปใหม่สิตอนนั้นเราไปตอนช่วงเข้าพรรษาเราก็ขออะไรก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เราท้องถลายถลายมันกับพื้นกันก็ฟรี
ท่านก็นั่งกรรมฐานอยู่
ถามเพิ่มเติมเรน ถ้าเกิดเราอยากเห็นบารมีของพญานาคช่วงออกพรรษาแบบนอกจากบั้งไฟพญานาคแล้วมีอะไรอีกไหมเรน
เยอะมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่พี่บ๊วยจะไปสถานที่ไหนๆล่ะค่ะ ถ้าอย่างพี่จะไปกราบพ่อปู่พญาศรีสัตนคราช พี่ก็ขอพรกับท่านก็จะได้บารมีกับท่านสำลิดผลแน่นอนค่ะ
แสดงว่าเรื่องแบบนี้เราเป็นปัจจัตตังคุยมากเชื่อไหมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเราคุยมากเข้าเนี่ยเหมือนกับว่าเราบ้า เคยไหมที่เวลาฟังคนนู้นคนนี้เล่าเรื่องวิญญาณเรื่องประสบการณ์เนี่ยเหมือน มึงบ้าปะวะ มึงพูดอะไรอ่ะ ผมก็เป็นนะแต่พอเจอตัวเองโอ้มันเป็นปัจจัตตังเรื่องแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่าให้ฟังเราจะแชร์นะครับเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ใช้วิจารณญาณเนาะ
ค่ะ